เอาว่าด่านโบสถ์น้อย <laughs> ด่านนี้มันจุกเด็กตรงโบสถ์อะโคตรเกลียดโอ้โหโทเทมผมเกิดตรงเครื่องแยะ <gasps> ผมเริ่มผมเริ่มปงกับ โทเทมละ เฮ้ย หันไปไหนเพื่อนอยู่ตรงนี้ ตกใจป่ะวะนะ เฮ้ยไม่โดน โอ้โหอยู่นี่หมดเจ๋ว ไอ้ว่ะซิกแซกว่ะ ไอ้โห <laughs> คือตอนนี้แบบ สวย คันสองละ ที่พังไม้ได้นะ วนต่อปะ เอาวะวิ่งฉีกไปแล้ว เอาคนนี้แหละเขาติ๊กไฟใส่ผมอะ <laughs> หมันใส่เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ปั่นไฟเพลินเลย จิ๋ว หมาเพื่อน โอ้โหคนนั้นได้วัคซีนแล้ว บนจุกเด็กต่อปะ พังประตูไปหมดแล้ว มาไปหาซอมบี้ไหม ไหนต่อ ซอมบี้กัดมันเออ ไอ้ซอมบี้โอ้โหบังทาง เจ๋ว แม้ผมจะขั้นสามละ โคตรไวอะตอนเนี้ย สวย มีเนียอยู่ในบ้านเล็กฮะ ไล่ต่อเลย โอ้วะ โดน เดี๋ยวไม้อยู่ไหนเนี่ย บมไม้บักอะตอนเนี้ย ครับผมอะตอนนี้นายติดเชื้อทวนหน้าเฮ้ยผมแขวนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวนะ ซอมบี้ถอยไป ทำไมเสียงจิ๋วเป็นงี้วะเนี่ย <laughs> เสียงโคตรแปลกๆอะแต่ว่าแอบปั่นไฟกันเร็วอยู่นะโอ้วะเข้าบ้านใหญ่แล้ว เฮ้ยคนนี้เอสเชียร์ไป เขาจะไปจุ่มเครื่องไหมไม่รีกรุ๊ปเพลินๆเลย ฮ่าฮ่า โคตรสุดยอด โคตรแห่งทีมเวิร์กอะ เฮ้ยโดน เอาวะวิ่งฉีกไหม เฮ้ยไม่โดน แหลกอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย พังไม้ก่อนนะ สวย ใครแอบตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหลุงเอส นี่ก็แบบจะรอส่องไฟอย่างเดียวอะเพื่อนปั่นอยู่ด้านบนด้วยเนี่ย นึกว่าจะขึ้น หาเพื่อนมา วิ่งวนๆเลยตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยว ข้างบนน่าจะเคสอะ น่าจะลงมาช่วยเพื่อนละเฮ้ยสุดยอด ดึงเพื่อนอย่างไวเลยอะ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย มาเพื่อนมาผมก็ไหลเรื่อยๆตอนเนี้ย ซอมบี้ <laughs> timing โคตรสุดอะซอมบี้ดักหน้าหน้าต่างถามจริงถ้าเจอช็อตนั้นใครจุกได้ผมหาเอสไม่เจอ น่าจะไปชุบเนียวนั่นแหละ ไหลวะน่ะไหลเรื่อยๆตอนนี้คือชิวๆอะ เขายังไม่เจอโทเทมผมเลย เฮ้ยโอ้โห สวยติดเชื้อไปก่อนนะ นี่รอยเท้าใครเนี่ย เฮ้ยผมแขวน จิวคนนี้ดีกว่า เราก็ไปหาเนียต่อนะ เนียลุกเข้ามาแล้ว โอ๊ยโอ๊ยผมกระตุกอะไรเนี่ยตอนเนี้ย frame rate แหว่งเฉย มา ซอมบี้ชี้เป้าแล้วว่ามีคนอยู่ในนั้น ดักหน้าต่างนะไม่ได้เพื่อนอย่าให้ใครมาวน เฮ้ยอยู่ข้างบนนะเห็นละเห็นหัวฟ้าๆเลยอะ ไหนละ ลงไปแล้วเหรอไวจังนี่ไง เคสคนนี้สายเนียนนะเนี่ย กระตุกอะไรวะเนี่ย เกมอะไรวะ
Hello.
คิดว่าผมไม่เห็นเหรอ เสียตัวสีฟ้าขนาดนั้นอะ เอาวะขึ้นบน เอาไหนละ <laughs> แขวนเฮ้ยนี่ไง ไอ้โหองศาไม่ได้อะ โห ยอดว่ะคนเนี้ย จูคุมอยู่นะ ค่อยๆโดดกลับวะน่ะ โอ๊ยโอ๊ยทำไมบ้านใหญ่มันกระตุกอย่างงี้วะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ซอมบี้ตกที่สูงมาแล้ว หมอบเลยวะเนี่ย ไอ้เนี่ยเขาหาวัคซีนเจอแล้วผมต้องรีบอุ้มเขาสักคนนะเนี่ยอย่างนี้แย่ เดี๋ยวเกมจะยื้ออ่ะ แขวนอะไรดีกว่า มันก็จะตีล้มนอนอย่างนี้ไม่จบไปสิ้นที ตอนนี้ผมรู้สึกแบบ frame rate swing มากอะ ไปไหนต่อวะ เอ๊ เจอรอยเท้าแล้ว แต่ตอนนี้เกมผม lag แปลกๆอะ ไอ้ซอมบี้ชี้เป้าแล้ว มาจิวมา ไปไหนต่อ นี่โดนไม้ว่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุกตอนไม้พังอะไรวะเนี่ย จิวเนี่ยตายแล้วฮะแขวนเลยฮะ ตัดกำลังไม่ได้หนึ่งนะโอ้ยจบตอนที่ผมต้องรีเกมแล้วล่ะไม่รู้เป็นไรอะมันกระตุกอะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่ฮะ <laughs> ไม่มีใครได้ปั่นดีๆอะผมเห็นเคสแล้วนะ ไอ้รีกูเพลินๆว่ะ ไม่ใช้วัคซีนนะ ไหนละ หมา สะบัดเมาส์ตามเลยอะ โหนั่นไงกำลังคุยกล่องอะ เจ๋ว ฟูเอา perk ไอ้นะกันคนคุยกล่องของทวินมาเวลาใครมาคุยกล่องมันจะแจ้งเตือนนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอก มันต้องเป็นด่านแบบที่แคบๆกว่านี้ ไม่เกมก็ทำโลหิตอะ เราจะหาโอกาสใช้ดีกว่า นั่นไงเห็นปะคือเขาจะคุยกล่องแบบรัวๆเลยอะ ไหนเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย อ๋อเขาก้มเก็บของอะ อยู่หลังบ้านเล็กอะ นี่ไงเนี่ย โอ้โหโดดข้ามไม้แล้ว พังไม้กันหน่อย เดี๋ยวเราพังไม้ไวอยู่ละ มาเพื่อนมาต่อยอะ จังหวะนี้ไม่น่าฟาดได้อะต่อยไปเลย มีค่าเท่ากันเนี่ย โดดหน้าต่างไหม สวย เฮ้ย balance ว่ะโคตรไวเลย โอ้โหรถเร็วเงียบงันด้วยเนี่ย ถ้าจุดจุกแบบโคตรสุดยอดอะ วิ่งขึ้นข้างบนต่อปะ เขาก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย ดักบันไดเลยอะ เฮ้ยคนที่สุดยอดอะโดดกลับด้วยเนี่ย โอ้ยกระตุกอะไรเนี่ยผมว่าปล่อยก็ได้ฮะเขาจุกเด็กอยู่อย่างเงี้ย ไล่ไม่ได้เนาะ ดีเคส หน้าต่างปะ เดี๋ยว ไหนต่อเนี่ย ทำไม่ดักทางหน่อย เฮ้ยโอ้โห ต่อยแม่ง <laughs> ตอนนี้แบบกระตุกจนปวดตาเลยเนี่ย แหลกอะไรไปดูอะ หน้าต่างนี้แอบโกงนะคือ มัน มันไล่ยากอะวิเดินวนอยู่งั้นนะนี่ไงโอ้โหเอสปั่นได้เยอะด้วยนะ พังไม้เลย หน้าต่างปะเข้าไม้วะ อะไรวะเนี่ยสวัสดีเพื่อน <laughs> ลมไม้ไม่ได้อะ อี คือส่องเดียวเลยเหรอ ต่อยหน้าแม่งไปทีหนึ่ง ซอมบี้โอ้โหซอมบี้ไหม ไม้นี้แหละ <laughs> ใครมันจะไปตันหน้ามันได้วะในเบสิตเนี่ย เกตน่าจะตายแล้ว คออยู่อย่างไกลเลย ทำไมผมเห็นออร่าเครื่องแปลกๆกันวะ เหมือนมันมีก้อนอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังด้วยนะ <laughs> ตลกดิเขาไป regroup เหรอหรือว่าไง หรือว่าไปหาเข็มฉีดยากัน สรุปไม่ปั่นไฟกันแล้วใช่ไหมโอ้ยแหลกอะไรเนี่ยโอ้ปล่อยตายเลยไม่เล่นแล้วไม่ไหวแล้ว สู้ Nemesis ตัวนี้ไม่ได้ ได้ยินเสียงคนเจ็บนะ เห็นนะเว้ยเนี้ยออกมา ออกมา จวบจวบกลัวตันตัว <laughs> เคยเห็นออร่าคนหนึ่งละ ไหลต่อยเนาะ นี่ไงซอมบี้ชี้ทางแล้วไปดูละโคตรไว นี่หลงไฟว่ะ อีหลอกโดดด้วยนะโคตรเซียนคนเนี้ย โดน <laughs> มามาพูดมา คือผมว่าถ้าเราเล่นช่ำๆอ่ะใครก็จุกไม่ได้อะตัวเนี้ย โคตรจะสุดแล้วซอมบี้ผมเต้น dubstep อีกอะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ซอมบี้ยัง dubstep อยู่เลยอะ โอ้ยมัน bug อะไรวะเนี่ย ไปที่อื่น เสาที่ใกล้สุด โหตรงนี้ไง รูเนี่ยเฮ้ยรูนี้ฟาดไม่ได้ว่ะอะไรวะเนี่ย น่าจังหวะเนี้ยตรงนี้ได้อยู่ เนี่ยปะมันฟาดได้อยู่แม้เตี้ยๆคนเนี่ยฟาดได้หมดอะ เช แต้มสามหก จีเพื่อน โอ้ว่ะรอบนี้ด่านเกมอะ น่าสนุกอยู่ฮะ คือด่านมันแคบก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านะว่า เจอด่านแคบๆน่าสนุกอะ ตอนที่ผมเอา perk อะไรนะเวลาใครอยู่ใกล้หีบมันจะแจ้งออร่า ไปนู่นแล้ว เชดว่ะ เดี๋ยวเห็นอะไรแป๊บๆวะเนี่ย อย่างนี้ว่ะ ห้ามบนอ่ะ อันนั้นก็จะเปิดหีบอย่างเดียวให้ตายเหอะโหแคร์แคร์เลสฟิลโหนี่ผมเป็น ติ่งแคร์เลยเนี่ย โคตรชอบ มาแคร์มาผมตีอยู่นี่น่าจะขึ้นขั้นสองแล้ว สวย ตอนนี้ขั้นสองแล้วอะโคตรไว นะไปไหนต่อเพื่อน เจ็บแล้วฮะ ทำไมเสียงแคร์มัน โอ้โห เสียงแคร์แบบโคตรหวานอะ ยิดเข้วนแบบโคตรสวยอะ มา ใครจะจุกได้ มาจิวมาคุณจิววาเลนไทน์โหมาสตอมา <laughs> อยากเป็นไดเป็นสิทธิ์อะไรแบบ จิวมานานแล้ว มันโดดได้ไงวะเนี่ย แคร์ขั้นสามแล้วขั้นสามโคตรไวอะไปไล่เอาแคร์ไปแขวนกัน เอาว่าช่วยเพื่อนนะ โอ้โหลุกโคตรไว เฮ้ยไม้พัน กระตุกแยะเป็นไรเนี่ย นะ โอ้โหซอมบี้ เดี๋ยวมีคนปั่นอยู่ในแมทด้วยนะ ปล่อยเลยฮะ เฮ้ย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 โอ้โหนี่ก็ปั่นได้เยอะแล้วด้วย จิว เล่นไทย เจ๋ว เดี๋ยวนะ โอ้ยกระตุกรัวๆเลยอะตอนนี้ ใครอยู่ในนี้วะเนี่ยเอาไปละ นี่ขึ้นมาปั่นต่อใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแคร์ คืออยากปั่นเครื่องนี้มากอะ ไอ้เหี้ยว่ะไม่ยอมลงไม้แล้ว น่าจะกลัวหมดละ มาเขาต่อยหน้าทีหนึ่ง ไม่น่ามีตายยากหรอก แขวนห้องวีเลย ไม่ไม่ไม่เขาจะเล่นโซนเนี้ยผมกลัวเทมผมโดนพังนะแขวนไกลๆเลยซอมบี้ยกมือว่ะ น่าจะมีคนปั่นข้างบนนั่นแหละ เดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้มีคนฉีดวัคซีนแล้วน่าจะเป็นเฟลิกซ์เนาะ แจ้งจุดรัวๆเลยตอนเนี้ยไปไหนละ แหมเพื่อนโอ้โหนี่ไง กำลังเปิดหีบด้วยเนี่ย <laughs> สวัสดีจิว เจ๋ว ต่อยไปเลยฮะ <laughs> จังหวะต่อยได้ก็ต่อยนะไม่ต้องไปฝืนฟาดมัน ตอนนี้เครื่องไม่ได้ปั่นสักเครื่องอะตอนเนี้ย เฮ้ยแมสนี้ เฮ้ยออกไปแล้ววะ ไม่ยอมวนนะ พอรู้ว่าวนไม่ได้อะเฮ้ยเฟลิกโอ้โหไม่ได้ปั่นอะ ต่อยเลย หมา เอาวะจะบนไหมแมทนี่บนไม่ได้อะ มันเตี้ยอย่างเงี้ยยังไงผมก็ฟาดโดนนะ คอยดูอะ ฮ่าโคตรสุด ไม่มีตัวเลโกงกว่านี้แล้วตอนเนี้ยผมว่านะ เครื่องยังห้าเครื่องอยู่เลยอะ โอ้ซอมบี้บังบันได เจ๋วเพื่อน ไม่มีใครปัดแล้ว เขาน่าจะไปหาวัคซีนกันละ คิดว่านะ นั่นไงโหอยู่ชั้นสองด้วย <laughs> คือผมเอา perk ข้างบนมาคือเอามากันคนเปิดหีบนะ แม่นี้ก็ฟาดได้เนี่ย นี่โดดข้างบนวะ สวัสดีเพื่อน อย่างนี้ต่อยเลยฮะ แทงหลังปะเนี่ยเข้าตู้อย่างนี้แปลกๆเลยไม่มีอะ ไม่มีใครช่วยเฟลิกซ์เหรอ เฮ้ยซอมบี้ยกมือแล้ว มีคนลงไปแล้วลงชั้นล่างเลยเฮ้ย regroup โคตรไวอะ นี่แมทนี่แหละโคตรชอบ <laughs> ใครจะไปวนได้ถามจริงโอ้โหแล้วคนนั้นโดนซอมบี้ตบล้ม <laughs> timing โคตรสุดอะ ทันปะทันปะ อีไม่ทัน ลงเลย ปล่อยเฟลิกซ์นอนไปนั่นแหละ <laughs> อีโหติดเนื้อหมู นั่นอะไรวะเนี่ยปั่นไฟล่ะ มาแคลร์แคลร์เลสฟิล ไหนแล้วเนี่ย นี่ไง มานี้ล้มป่ะไม่ล้มโดนนะ เดี๋ยว มีคนอยู่บนหัวอะ ผมต้องแขวนแคร์บ้างดีกว่า ไอ้ซอมบี้โอ้โหอย่าบัง มา ห่วยไม่มีบาร์บีคิวอ่ะก็เดินตุ่มๆหาไปฮะด่านมันแคบนะ นี่ไงอยู่ใกล้ๆด้วยโอ้โหจิว ต่อยเลยฮะเขาไม่ติดเชื้อคนนี้ตายแล้วถ้าจะไม่ผิดนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุกอะไรอีกเนี่ย แขวนเลย เอายังไม่ตายด้วยว่ะ เดี๋ยวนะซอมบี้มันว่าละซอมบี้มันชี้มือไปทางนี้ มาซอมบี้กัดมัน ซอมบี้กัดมัน ซอมบี้ <laughs> ซอมบี้กัดมัน <laughs> มา อุ๊ยอะไรเนี่ยติด ต่อยแม่งนี่แหละ เดี๋ยวนะ รอยเท้าใครเนี่ยในของเฟลิกอะขึ้นบนหัวไปละ เฮ้ยช่วยแคร์แล้ว ต่อยเลย ขี้เกียจฟาดละ <laughs> เฟลิกคนนี้น่าจะถ้าไม่เฟสสองก็น่าจะตายแล้ว เฮ้ย ชุบกันเหรอ ทันปะเนี่ย โอ้โหลุกแล้ว ไวมาก <laughs> ไม่ค่อยได้แขวนกันดีๆตอนนี้ผมอะ มาเคสมา ไปไหนต่อ วิ่งไม่ได้อะ ต่อยเฉยๆแหละ <laughs> นั่นก็น่าจะ ดึงกันแล้วมั้งโอ้โหดึงกันรัวๆ หมาคนนี้ก็น่าจะตายแล้วต่อยนะ หุ้ยอะไรวะเนี่ย มิ นี่ใครเนี่ย อ๋อคนนี้แคร์ฮะ หมาแคร์มา ไปไหนต่อเพื่อน <laughs> โคตรโกงอะ ผมไม่เจอเฟลิกซ์ละ แขวนเลยฮะ สงสารเขาอะ จะขึ้นมาช่วยไหม นี่ไงผมเจอเฟลิกซ์แล้ว สวย โคตรสุด ไม่มีตัวอะไรแบบสนุกไปกว่าตัวนี้แล้วตอนเนี้ยคือมันโกงมากอะ โหเขาไม่ดิ้นแล้วเขาน่าจะปล่อยละ เดี๋ยวเอาอีกคนก็ได้ อีกคนใครนะน่าจะเคสแหละไม่รู้ไปไหนละค่อยๆเดินหายไปก่อนเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่เคสคนนั้นใครเนี่ยโอ้โห แคร์แล้วแคร์อยู่ไหนเนี่ย หาแคร์ไม่เจอ น่าจะคลานมาชั้นล่างปะลองดูก่อนนะ แวะหาหลุมด้วยเนาะเฮ้ย ด่านนี้หลุมจะเกิดชั้นล่างนี่ไงเจอแคร์ละแม่เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะ ดิ้นดิเพื่อนดิ้นหน่อย โอ้โหเพื่อนไม่ดิ้นจริงดิมาเพื่อนดิ้นหน่อย เขาไม่ดิ้นอ่ะให้ตายอ่ะ เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็น รถโฟล์คลิฟต์ยกของไปอย่างเงี้ยแล้วหัวผมพ้นได้ไงเนี่ย <laughs> โอเคก็ จี จี เนาะ <laughs> สนุกใช่ไหม